ลูกศิษย์เลยครับศิษย์รักวันมีโชคครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับนรินทร์ผ่องฮิรันให้คะแนนสามท่านปรินทร์หานธน
หนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับฟอร์มล่าสุดชยับส่วนวันมีโชค TKD มวยไทยครับ ชนะน็อกศักดิ์นรินทร์
คัดของดีคุณภาพมาให้แฟนๆได้รับชมกันดี หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะครับอาคามนายพลพล ลุกคชาคามนะครับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลมีเสมอห้าครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินวันมีโชคครับได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ที เค มวยสารคามแสนชัย พี เค
แล้วนะครับคู่นี้ค่อยๆขยับเข้าไปโอ้วันมีโชค
บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายและในวันนี้ต้องขอบคุณครับ จี เอส มวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับ
ไอ้นี่อยู่กับชุดปาโต้อยู่กับยอดธงสจโต้งปาจีน
เลยครับโอ้ วันนี้ขอบคุณศูนย์หรือว่าที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้าครับ
ไล่แขนแล้วก็โอ้แทงได้เจ็บๆโดนสายหน้าอีกแล้วมีหมัดเอาล็อกได้ตีได้หรือไม่ได้ดูจังหวะการไล่แขนการหนีบแขนนะครับโอ้โห
ประเภทเครื่องร้อนช้าอยู่แล้วนะครับ
ไปโอ้แต่ว่ารุ่นน้องดูแล้วไม่ตกใจไม่ตกใจครับ ไหนไหนมัด เหน็บเข้าไปสองเข่าครับ วันมีและกลิ่นเลมอนวิงเวียนศีรษะน้ำมือตาลายคล้ายจะเป็นลมสุดดมยาดมตราถ้วยทองขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตรา
นะครับมียาฉีดมา ห้าหมื่น บาทนะครับให้กับชยพลโอ้โห
อาจจะไม่ได้ทันเกร็งลำตัวครับ จบไวอีกคู่หนึ่งครับยกสาม